มีกระเทียม มีขิงแก่ มีพริกขี้หนูสวน ไปทำตามกันได้เลยค่ะทุกคน ไปจะพาทุกคนทำน้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มข้าวมันไก่ หั่นพริกขี้หนูให้มันละเอียดไปเลยนะทุกคน ใช้มีดหั่นหั่นฝอยๆไปแบบนี้เลยนะคะทุกคน โกยใส่ถ้วยน้ำจิ้มนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็เตรียมพร้อมที่จะมาปอกกระเทียม ทุบกระเทียมสับให้ละเอียดเช่นกันนะคะทุกคน แล้วก็เรื่องขิงนี้ก็ต้องสับให้ละเอียดเหมือนกันนะคะ อันนี้ตอนนี้ขั้นตอนการปอกกระเทียม กระเทียมก็ใส่พอประมาณ พริกขี้หนูสวน กระเทียม ขิงแก่ สูตรข้าวน้ำจิ้มไก่ สูตรน้ำจิ้มไก่ข้าวมันไก่ลงตัว สูตรนี้เลยค่ะทุกคน ถึงไม่กินข้าวมันไก่แต่สามารถที่จะเอาไปจิ้มไก่ต้มน้ำปลาก็ได้นะคะทุกคนทำง่ายๆแบบนี้เลย กระเทียมสับเสร็จใส่รวมกันผสมปนกันไปเลยนะคะทุกคนขิงแก่ค่ะทุกคน ขิงแก่ก็ประมาณ เราใช้การประมาณนะคะทุกคน พอเราปอกขิงเสร็จนะคะทุกคน มีดเมื่อสักครู่มันเป็นมีดที่เราปอกเนี่ยมันเป็นมีดสับขิงแก่มันจะหยาบสักนิดหนึ่งเราต้องสับให้มันขาดให้มันละเอียดนะคะทุกคนมันไม่เหมือนกระเทียม กระเทียมมันจะไม่มีใยของของเนื้อเยื่อนะคะทุกคนแต่ว่าขิงมันจะมีเพราะฉะนั้นต้องเอามีดที่มันใหญ่ๆอย่างนี้สับไปเลยค่ะสับให้มันใยของมันขาดละเอียดละเอียดไปเลยฝอยไปเลยนะคะทุกคนสับละเอียดเนียนไปเลยค่ะนี่ก็คือขิงแก่ที่เราจะมาทำน้ำจิ้มไก่รสชาติไม่ต้องปรุงอะไรมากนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นนี่สามารถที่จะไปทำข้าวมันไก่ทำกินไก่จิ้มน้ำปลาได้เลยนะคะทุกคนสับสามอย่างผสมรวมกันแล้วก็เอาอันนี้เลยค่ะเต้าเจี้ยวค่ะทุกคนใส่ลงไปช้อนหนึ่งนะคะถ้วยก็ประมาณนี้ทุกอย่างให้ประมาณนี้แหละทุกคนกะกะเอานะใส่ไปหนึ่งช้อนก็คือเต้าเจี้ยวอันนี้เป็นน้ำส้มสายชูนะคะทุกคนใส่ลงไปช้อนหนึ่งค่ะเต็มๆเลยค่ะทุกคนอันนี้ซีอิ๊วหวานค่ะทุกคนใส่ลงไปช้อนครึ่งเลยนะคะทุกคนอ่าใส่ลงไปเลยค่ะมันจะหวานหวานหอมๆหน่อยให้มันล้นๆพูนๆอย่างนี้เลยค่ะทุกคนค่ะน้ำตาลสักช้อนชานะคะทุกคนใส่ลงไปเลยค่ะน้ำจิ้มไก่เราวันนี้ไม่ต้องปรุงอะไรเยอะแค่ประมาณประมาณอย่างนี้ก็รสชาตินี่บอกได้เลยซีอิ๊วขาวเดาะลงไปค่ะทุกคนอ่ะเดาะลงไปให้มันเต็มถ้วยนี่แหละนะคะทุกคนนะถ้วยเราเรากะว่ามาตวงแล้วเสร็จแล้วเราก็ใส่อันนี้นะคะทุกคนอันนี้ก็น้ำกระเทียมดองใส่ลงไปครึ่งช้อนนะคะช้อนโต๊ะนะคะอ่าใส่ลงไปเพื่อมันหอมนะคะกลิ่นมันจะออกหอมหอมหวานหวานปลาแรมปลาแรมนิดหน่อยเสร็จเรียบ เสร็จเรียบร้อยแค่นี้ก็สามารถที่จะไปเสิร์ฟที่บนโต๊ะ เอาไว้คลุกข้าวกินก็อร่อยนะคะทุกคน สูตรง่ายๆไหมล่ะ น้ำจิ้มไก่สูตรเด็ดค่ะทุกคน